มีจอดเข้าซองค่ะ
ว้าวเนี่ยแหละมุมนี้ ว้าวเลยจ้า อุ้ย ใช่โอ้ยไง ว้าว และตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ที่ศาลาอยุธยาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศข้างในแล้วก็อาหารที่เราสั่งมากันค่ะ 3คนพี่น้องตลอนเที่ยวอีกแล้วจ้า อยู่ที่ไหนคะ ไม่มีคำตอบ
ร้านอะไรนะ ศาลา ซาร่า
Sala Ayutthaya จ้ะ น้ำมะพร้าวอร่อยไหมคะ
หวานดี วันนี้เรามาเซลฟี่กัน
ค่ะ
วันพักผ่อนเบาๆ ใกล้ๆกรุงเทพ
เดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศกันนะคะ
I should have waited for you. Taking time out to ride out. You'll never comprehend you.
จบแล้วนะคะสำหรับทริปวันเดย์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Yani li taew ด้วยนะคะ